บักผีผ่วนสุกแล้ว ใครอยากลองกินบ้าง เดี๋ยวจะเก็บให้ชิม ลูกสวยๆ เลยเนี่ย แดงจ้อยเลย กำลังแดงเลย นี่อีก นี่อีกพวงหนึ่ง นี่อีกพวงหนึ่ง สีแดงสวยๆ เลย เก็บก่อน ปั๊บ ได้แล้ว เก็บไว้ไว้ก่อน กำลังสุก อันนี้ก็มี กำลังสุกก็มี นี่ พวงใหญ่ๆ เลย ไปไว้กิน แก้ง่วง โอ้ ลอยนกกินแล้ว แบ่งๆ กันกิน ไป วาง พอได้อยู่ มีใครอยากลองชิมไหม สีแดงสวยๆ เลยนี่ บักผีผ่วน บักผีผ่วน กำลังสุกเลย เดินมาดู เพราะว่าเห็นวันนั้นเห็นมันกำลังใกล้จะห่าม ก็เลย มันจะสุกทิ้งเลยเสียดาย ก็เลยมาเก็บ เก็บไปไว้กิน กินแก้ง่วงแก้อะไรเล่นๆ ดีกว่ามันสุกทิ้งเสียดาย เยอะแยะเลย เอาไปชิมไหม ลองชิมไหม รสชาติจี๊ดจ๊าดคือเก่า ลองไปชิม